วันนี้มาดามแคทชวนมาทำอาหารว่างค่ะ ผลิตผลจากสวนของมาดามแคทเองนะคะ วันนี้มาเก็บมะเขือเทศอีกนะคะ
วันนี้มาดามแคทเอาเคล็ดลับชะลอวัยจากไลโคปีนในมะเขือเทศมาฝากก่อนจะเอามะเขือเทศไปทำอาหาร และที่สวนมาดามแคทก็ปลูกเองนะคะ รู้ที่มาปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไลโคปีนจากมะเขือเทศเป็นสารที่มีประโยชน์ที่ร่างกายคนเราไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ จำเป็นจะต้องรับประทานเข้าไปด้วยการผ่านความร้อน ไลโคปีนช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและชะลอความชรา ต้านความเสื่อมของร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ล้างมะเขือเทศก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาล้างใบโหระพาอิตาลีค่ะ ล้างมะเขือเทศเสร็จแล้ว ก็นำขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ
มะเขือเทศ อาหารว่างยามบ่ายค่ะ
มีมอสซาเรลล่า olive oil hemp oil พริกไทยเม็ดบด เกลือฮิมาลายาค่ะ จากนั้นก็นำมอสซาเรลล่ามารินน้ำออกนะคะ ใส่มอสซาเรลล่าลงไปในชามค่ะ ใส่มะเขือเทศทั้งสองสีลงไปนะคะ ลูกเล็กก็ไม่ต้องหั่น ลูกใหญ่ก็หั่นให้มันพอดีคำนะคะ มาเริ่มปรุงรสกันค่ะ ด้วยเกลือฮิมาลายานะคะ แล้วก็พริกไทยบดค่ะ hemp oil นะคะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใส่แต่ olive oil นะคะ แต่มาดามแคทใส่2น้ำมันไปเลย
ซอยพาสลีย์ใบแบนลงไปด้วยนะคะ
คลุกลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอ คลุกเลย
มาลองชิมกันค่ะ คราวนี้
รสชาติโอเคเลยค่ะ อร่อยมาก เราก็เอาตัวนี้ลงไปคลุกด้วยเลยนะคะ อร่อยค่ะ อาหารว่างมาดามแคทค่ะ
มาจัดจานกันค่ะ
เป็นอันเสร็จ
ลองทำดูนะคะคุณผู้ชมง่ายๆสไตล์มาดามแคทค่ะ
อาหารว่างมาดามแคทก็เสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามแคทด้วยนะคะ